สวัสดีครับนะครับ ช่างชัยแฮนด์เมดนะครับ วันนี้ ก็จะมีงานนะฮะมาสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการทำกระเป๋า โทรศัพท์นะครับ เป็นกระเป๋าโทรศัพท์ทรงนอนนะครับ ผมได้เคยรีวิวนะครับ กระเป๋าโทรศัพท์ทรงตั้งให้พี่ๆน้องได้ดูนะครับ วันนี้ผมจะมาตัดนะครับ กระเป๋าโทรศัพท์ทรงนอนนะครับ เป็นออเดอร์ลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับ แต่โจทย์ของลูกค้านะครับ ให้ใส่ บัตรเอกสารสักสามใบนะครับ อยู่ในตัวซองโทรศัพท์นะครับ ขั้นตอนในการทำงานก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าวิธีการทำงานของช่างชัยเนี่ยทำแบบไหนอย่างไรนะครับ แต่หนังที่ผมจะใช้นะครับ จะเป็นหนังวัวสีน้ำตาลตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ลูกค้าก็บอกมาบอกว่านะชัดๆเนาะตัวนี้ลูกค้าก็บอกกับผมมาว่าบอกว่า เลือกหนังให้ให้เลยนะครับ ช่างชัยว่าเป็นแบบไหนอย่างไร แล้วก็มีแต่ แบบแบบคร่าวๆมาให้ผมก็คือเหมือน ต้องการทรงนอนนะครับ ใส่บัตรได้หนังเลือกมาเลยนะครับ ขอให้เป็นเย็บถักด้วยด้ายเทียนเป็นงานแฮนด์เมดนะครับ ผมก็เลยสเก็ตแบบมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่เลย นะฮะ การทำนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์เป็นภาพใหญ่ๆให้ดูนะครับ การทำกระเป๋าโทรศัพท์ก็ ผมว่ามันไม่ยากนะครับ แต่ว่าเรา ทำยังไงให้มันมี เอกลักษณ์ในตัวของมันนะครับ ก็วิธีการถักขอบนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูขั้นตอนนะครับว่าในการทำกระเป๋าโทรศัพท์ทรงนอนของสไตล์ของช่างชัยเป็นแบบไหน แต่อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนที่จะไปชมขั้นตอนในการ ทำนะครับ การทำกระเป๋าโทรศัพท์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ ไปดูนะครับ ก่อนที่เราจะทำงานเราก็ต้องมี pattern ก่อนนะครับ ผมก็ตัด pattern ลงกระดาษนะฮะ งานตัวไหนที่ผมทำนะยังไม่มี pattern ผมจะตัด pattern ทุกครั้งนะครับ อ่า ก็จะมีคอมเมนต์มาว่า อ่า อยากรู้ขนาดนะครับ ผมก็เลยอันนี้นะฮะเป็นคลิปที่ผมเขียนขนาดไว้เลยนะครับ ชิ้นนี้นะครับ อ่าเอาบอกว่าเป็นชิ้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะตัวนี้เป็นชิ้นลูกบัตรนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อน อ่าขนาดก็คือเจ็ดคูณสิบเจ็ดครับหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นของตัวนะครับ ตัวกระเป๋าและฝากระเป๋าก็จะเป็นสิบเจ็ดคูณสิบแปด หนึ่งชิ้นนะครับ อ่าแล้วชิ้นที่สองเป็นตัวหน้าของ กระเป๋านะครับ แปดคูณสิบเจ็ด หนึ่งชิ้นนะครับ ตรงที่ผมกากบาทไว้นี่นะครับ เราจะใช้ pattern ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีความหนานะครับ ความหนาของอ่ารอบกระเป๋าเลยนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ความยาวของ ตัว ความหนาก็เราก็วัดจากตัวนี้มาถึงตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการตัดหนังนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะตัวนี้เป็นตัวแผ่นนี้เลยนะครับ นะครับ ส่วนตัวที่สองตัวลูกหน้าก็จะคือแผ่นนี้นะฮะ ส่วนตัวลูกบัตรนะครับก็คือแผ่นนี้นะครับ ก็ลองลองทำตามดูนะครับสำหรับคนที่อยากทำเองนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการทากาวนะครับ แล้วก็ซับแข็งด้วยผ้าเคมีนะครับ ตัวนี้ผ้าเคมีขนาดหนึ่งมิล อันนี้ขนาดหนึ่ง อ่า ศูนย์จุดแปด มิลครับ ตัวนี้จะบางนิดนึงนะฮะ ความหนาจะไม่เท่ากันกับตัวล่างนะครับ งานของผมเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ทากาวเรียบร้อยนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะฮะ นี่เลยนะฮะ ฟืบนี่นะครับ อันนี้ผมติดแม่เหล็กเพื่อไม่ให้เป็นรอยกับโทรศัพท์นะครับ แล้วด้านบนนะครับ ผมจะมี นะใส่บัตรได้สามใบนะฮะ แล้วก็ปิดมาอย่างนี้อีกทีหนึ่งฟืบนะฮะ ขั้นตอนคร่าวๆ ตอนนี้ผมทำการทากาวนะครับ แล้วก็ซับ ทรงด้วย ผ้าเคมีหนึ่งมิล แล้วก็ ศูนย์จุดแปด มิล แล้วก็จะปิดด้วยหนังกลับอีกทีหนึ่งนะฮะ ที่ผมลองไว้เนี่ย นะฮะ อันนี้ขั้นตอน ง่ายๆนะครับ ก็ลอง คนไหนสนใจก็ลองทำดูนะครับ ทำตามกันได้เลย นะครับ ตอนนี้ผม ทำการตัดนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเว้าสำหรับจับโทรศัพท์ได้ง่ายนะครับ ซับหนังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พร้อมทำช่องใส่ลูกนะครับ ลูกบัตร สามช่องนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปผมก็จะไปทำการเก็บสีนะครับ เก็บสีทาขอบนะครับ นะฮะ ไอ้ส่วนที่ผมถักผมก็เก็บสีนะครับ เก็บสีหนึ่งรอบแล้วก็ ถักอีกทีหนึ่งเพื่อความสวยงามนะฮะ เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนกันต่อไปเลย สำหรับงานตัวนี้ผมใช้ เลือกที่จะใช้จักรเย็บนะครับ เพื่อความรวดเร็วของการทำงานนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีจักรหรือว่าเพิ่งหัดทำหรือหัดเย็บนะครับ เราก็สามารถที่จะ เย็บด้วยมือก็ได้นะครับ เนี่ยที่ผมเคยสอนว่าเย็บแบบสองเข็มนะครับ นะ เย็บแบบสองเข็มเหมือนฝีเข็มจักรเนี่ยฮะย้อนคลิปไปดูได้นะครับ หรือจะเย็บแบบเข็มเดียวก็ได้นะครับ ตัวนี้เราก็ประยุกต์ใช้ แต่แต่ เพื่อความรวดเร็วของงานของผมด้วยนะครับ ผมก็เลือกที่จะเป็นจักร หลังจากนั้นนะฮะหลังที่ผมไปประกอบเสร็จ ผมจะถักขอบด้วยด้ายเทียนนะครับ นะฮะเพิ่มเอกลักษณ์ เป็นลายมืออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนการประกอบอันต่อไปนะครับ นะครับ ตัวนี้ผมใช้ ซ่อมเฉียงนะครับ ขนาด หก มิลนะเป็นตัวตอกนะครับ เรียบร้อยครับ นะฮะ ต่อไปก็ สู่กระบวนการการถักนะครับ ด้วยด้ายเทียนอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวใช้เวลาถักพอสมควรนะฮะ หลังจากนั้นผมจะมารีวิวให้พี่ๆน้องได้ดูอีกทีหนึ่ง ป้า ตอนนี้ได้ทำการถักนะครับ ซองโทรศัพท์ ก็เป็นงานถักขอบ ทั้งใบนะครับ อย่างที่บอกไว้ ตอนนี้เป็นด้ายเทียนนะครับ ตัวนี้เป็นด้ายเทียน นะใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดนึงนะก็ใช้เวลามาสมควร นะเดี๋ยวเวลา เสร็จแล้วผมจะรีวิว โดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ดูกันต่อไปครับ ครับผม ตอนนี้กระเป๋าโทรศัพท์ ทรงนอนนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พรีออเดอร์จากลูกค้า อย่างที่บอกนะครับ งานตัวนี้เป็นงานถักขอบด้ายเทียนทั้งใบ ส่วนด้านหลังไม่มีตัวร้อยเข็มขัดไม่มีตัวเหน็บนะครับ ลูกค้าต้องการเอาไปใส่กระเป๋า ด้านในมาดูกันนะครับ ด้านในผมซับด้วยหนังกลับนะฮะ ส่วนด้านในของ อ่าตัวกระเป๋าผมก็ได้ถ่ายทำให้ดูแล้วนะครับ ว่าขั้นตอนของผมทำแบบไหนอย่างไร ขนาดอ่ะมาดูขนาดนะครับ เดี๋ยววัดกันเลย ขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ส่วนความกว้างของ ซอง อยู่ที่แปดเซน เป็นค่ามาตรฐานทั่วไปนะครับ ลูกค้าอยากให้ใส่บัตร เอ ที เอ็ม ก็เราใส่ให้สามช่องเราก็จัดให้นะครับ นะแล้วส่วนด้านนี้ยังใส่นะเอกสารได้อีกนิดหน่อยนะครับ ใส่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับรางวัลที่หนึ่งก็ใส่ได้นะครับตรงนี้ นะหรือจะใส่เอกสารบิลใบเสร็จต่างๆ ก็ใส่ได้ โทรศัพท์ ขนาดนี้มันขนาดเป็นขนาด free size อยู่แล้วที่ลูกค้าสั่งตัดมา สามารถ ใส่ได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอจัดส่งให้ลูกค้า นะ พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจผลงานทางร้านก็ติดต่อทางเพจ Facebook กันได้เลยนะครับ ก็ลองทำดูนะครับขั้นตอนในการทำงานผมก็ชี้แจงเป็นเป็นขั้นเป็นขั้นไว้นะคะ ก็ลองทำได้นะครับพี่ท่านไหน ไม่อยากลองทำอยากจะสั่ง pre-order ก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับก็ฝากผลงานทางร้านด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ